สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง olli tv Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกแจก ไอ ดี สร้างเองนะคะ แต่ ไอ ดี อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะ อันนี้เราไม่เปิดให้ดูเพราะว่ามันจะมีแต่การทัวร์ไงทุกคนเราจะพาทัวร์อย่างเดียวนะ แต่ถ้าใครที่อยากให้เราสร้างอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าคอมเมนต์ปิดก็จบกัน โอเคนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เออไม่ได้มาแบบว่าแทะเล่นเป็นยันจังในการ นะคะที่มีการข้อนะคะที่มีเลือดนะคะการค้าที่มีเลือดตามที่ถ้ำนะคะ จะเลือดไล่เต็มก็ช่างเราไม่เราไม่ห้ามนะคะคือเป็นคนดีนะคะ อันนี้เราสร้างแล้วนะคะอาหารทะเลนะ เราจะจุ๊บ เข้าไป นี่นะ เราก็ต้องไปที่ทะเลก่อนเออ เราก็ต้องไปที่ทะเลก่อนนะคะ ทุกคนถึงจะไปได้นะ
พี่ทำไมดีได้เยี่ยมมากๆทุกคน
เมื่อกี้เสียงปุนนะคะน้องเลยนี่นะคะทุกคนเห็นอะไรฟ้าปะ
เนี่ยไอ
นี่
ดี พี่สุดยอดไปเลยฮะทุกคนอย่าลืมไปติดตาม
อันนี้เป็น ไอดี ร้านอาหาร
ติดตามกันเยอะนะฮะทุกคน
เรียกเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทัวร์ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาก็จะเป็นร้านนะคะ แต่อันนี้เราสร้างไม่สมประกอบคือเรามองไม่ชัด
ทำไมสร้างกลางทะเลอ่ะพี่
ก็เป็นร้านอาหารทะเลไง
อ๋อแต่
เป็นร้านลอยทะเลไง แต่เราลืมสร้างบันไดให้ขี่เจ็ตแพ็กมาแล้วกันทุกคน อันนี้นะคะ
แต่ทำไมพี่ไม่
อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวพามาทัวร์ก่อนนะ เข้ามานะคะก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะ
ไหนพี่ไม่เอาคนมา
จริงๆเราเอาเป็นไมโครเวฟนะ นี่
ไหนพี่ไม่เอาคนมา
ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นอ่างกุชชี่นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ วี ไอ พี นะคะ วีไอ
ไหน
พี จะได้ไป
นี่เหรออ่างกุชชี่
วี ไอ พี จะได้ไปกินอาหารใต้น้ำนะ ส่วนใครที่ เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะ ใครที่ไม่ระวังนะคะ ก็อาจจะตกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เออ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นดีเจนะคะ เป็นพวกดีเจ
ดีเจใคร
ดีเจอะไรอย่างงี้นะคะ
อ๋อ ดีเจของ วี ไอพีเหรอ
แล้วก็ให้แบบว่าระบายอะไร มาอันนี้มันจะมีคนมาทำให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงทีวีนะคะ ทำไมอยู่ไกลจังวะ
ผมไม่เคยสร้างเลย
อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดเพลงนะคะ อันนี้ถ้าจะให้เปิดเพลงสำหรับตอนเย็น แต่ว่าตอนเที่ยงๆให้เปิดทีวีนะ นี่นะนี่ทีวีจะถ้ามีข่าวใหม่ก็จะเปิดมานะคะ เหมือนว่าเปิดทวิตอยู่เลยนะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นร้านของเรานะคะ ร้านก็อาจจะเล็กๆนะคะ นี่เราอันนี้เราไม่ได้มาเล่นยินจังนะคะ ที่แบบว่า เออคันข้ามมีเลือดนะคะว่าเลือดไหลฮ่าฮ่า เราจะลองกระโดดลงไปดีพี่ อันนี้เราห้ามตกไม่งั้นจะ จบกันนะคะ ต้องว่ามาใหม่นะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า พวก ของอะไรงี้ อันนี้เราปิดเสียงไว้นะคะ เสียงเกมมันดังนะคะ นี่ดูดิ นี่กระโดดน้ำนะคะ นี่นะคะเราก็เอาควันหมอกมานะคะ มันจะได้ว่าเหมือนแบบว่าอ่างกะทิอะไรอย่างงี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะควันเนี่ย อันนี้ไม่ได้กิน นี่ก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะ จริงๆใช้ไมโครเวฟมันเป็นแคชเชียร์นะดูดิ อันนี้จะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะอาหารสำหรับร้านนี้สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ใครที่ไม่มาเป็นครอบครัวก็เชิญนั่งได้นะคะ แต่ว่า อันนี้นะคะ บางคนก็ถ้าไม่รู้จักกันก็มานั่งข้างกันก็ได้นะคะ หรือว่า เออตัดโต๊ะกันอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้จักกันก็อันนั้นได้นะ นี่ เห็นไหมคือบางคนนะเขาแบบว่านั่งแบบ มีท่ามีท่า นี่ ก็จะเป็นท่านั่งนะคะในน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นพวกท่านั่งท่านั่งนะคะ นี่ ร้านของเรา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของเรานะคะ จริงๆเราสร้าง ไอ ดี แค่นี้นะคะ เพราะเราลบแล้วโหลดใหม่พอดีเกมมันค้างนะคะ แล้วก็ลบแล้วโหลดใหม่ก็เลยเป็นนี้นะ แล้วก็แก้ได้นิดเดียวนะคะทุกคน อ่ะใครที่ดูคลิปเราสอนทำโต้คลื่นนะคะ อันนี้ก็ เออ ใครที่ดูคลิปเราสอนทำโต้คลื่นนะคะ อันนี้ก็ใช้ไปทำหนังละครสั้นอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เรา เดี๋ยว อันนี้เราไม่อันนะคะ วิธีนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้ามันได้ก็คอมเมนต์กันมานะ ปิดคอมเมนต์ก็ไม่จะทำไงแหละ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ของเรานะคะ ถ้าใครชอบ ไอ ดี เราก็อย่าลืมไปไลค์กันด้วยนะ นี่เห็นไหมมีปุ่มไลค์ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แต่เรากดไลค์ของตัวเองแหละ นี่นะคะ ชื่อก็ชื่อว่าร้านอาหารทะเล นี่เลยนะ เห็นไหมร้านอาหารทะเล แล้วก็ไม่ได้สร้าง ไอ ดี อะไรอีกเลยนะคะ เพราะเราแบบว่า ไม่ไม่ค่อยว่างนะคะ ช่วงนี้ก็โทรหาพี่บ่อยนะคะ เพราะตอนนี้พี่เราไปกักตัวนะ พอดีไปโรงเรียนมานะคะ แล้วโรงเรียนเป็นที่เสี่ยงก็เลยต้องต้องไปกักตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นแต่ว่าพวกไอเดีย ไอ ดี ของเรานะคะ ถ้าใครชอบ ไอ ดี ของเราอย่าลืมแบบว่าใช้มาทำละครด้วยนะ อันนี้เราไม่ เราไม่อันนั้น
ได้บังคับ
ไม่คือถ้าใครกลัวลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เราไม่อันนั้นนะ ใช้ได้ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เราไม่ตั้งนะคะ อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะใช้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากใช้ก็ใช้ได้เลยนะ อันนี้ ถ้าใครแบบว่าอยากจะได้อาหารทางกลางทะเลของเรานะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกค่ะ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าของเรามันดีนะคะ หลงตัวเองก็แล้ว <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยเข้าไปได้บอ แต่มันมันเข้าไปได้ปะ อันนี้จะมาพาทัวร์ ไอ ดี นะก็จะมาพาเล่นด้วยนะคะ คลิปเรามันก็ต้องยาวป่ะทุกคน คือมันถ้าคลิปสั้นๆก็คนดูจะไม่สนุกไงใช่ไหม คนดูจะไม่สนุกต้องเอาคลิปแบบว่าพวกยาวๆยาวๆ คนดูจะเบื่อไหมนะ โอเคเข้ามาในนี้ อุ้ยในนี้ก็น่าสร้าง จริงๆในนี้มันน่าสร้าง ไอ ดี มากทุกคน เราอยากสร้าง ไอ ดี จ้ะ โอ้ยอันนี้เป็น โบสถ์นะคะรักโบสถ์เอาไว้แต่งงาน สวัสดีแม่ชี <laughs> โอเคนะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่อง olli tv Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย